สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับ งานขุดจอมปลวกนะครับ งานเล็กเราก็ทำงานใหญ่เราก็ทำครับด้วยกับตัวสามตันนี่ครับ น้ำหนักสุทธิสี่ตันครับคนขับโอ้คนคนขับหนึ่งตันครับเป็นสี่ตันครับคันนี้ โอ้งานออกมา เจ้าของประทับใจครับเจ้าของวันนี้เจ้าของยิ้มเลยครับโอ้มาเฝ้าตั้งแต่ คนขับมาครับฝนตก แดดออกก็มาเฝ้าครับโอ้นี่เจ้าของดีใจครับนี่เจ้าของเจ้าของสวนครับนี่ เก็บหมดเลยครับโอ้โห พี่น้องท่านใดที่สนใจจะใช้บริการครับติดต่อกันได้เลยนะครับ เราจะบริการให้ถึงที่เลยครับนี่ เราจะบริการอย่าง ประทับใจนะครับ ราคาย่อมเยา นี่ครับ นี่เจ้าของปลวกครับนี่เจ้าของปลวก ยืนยิ้มอยู่ครับดีใจแล้วครับ คิวยาวหน่อยครับช่วงนี้ ขุดดินขุดตอหม้อ ขุดร่องน้ำได้ทั้งนั้นครับตัวนี้อ่าขอบคุณด้วยกับคูโบต้าสามตันครับ งานชั่วโมงเราก็ทำงานเหมาเราก็รับครับ ไม่เกี่ยงงานที่จะได้เงินครับ งานเล็กเราก็ไปงานใหญ่เราก็ทำครับ งานง่ายเราก็เอางานยากเราก็รับครับ บางงานนะครับงานยาก ท่านใดที่สนใจกรุณาติดต่อล่วงหน้าไว้เลยครับ ช่วงนี้คิวยาวครับ คิวยาว งานที่รีบก็รีบติดต่อกันเลยครับ งานที่ไม่รีบก็ติดต่อกันได้เลยครับ ไม่ต้องเกี่ยงครับเข้ามาเลย เข้ามาติดต่อกันเลย โดยคนขับฝีมือมืออาชีพครับ ไม่รู้อาชีพอะไรครับ นี่นะครับบริเวณ อ่า บริเวณหน้างานครับ วันนี้อากาศสดชื่นครับมีฝนตกบ้างเล็กน้อยครับแดดร้อนบ้างเล็กน้อยครับ เราก็มาทำครับเราก็ไม่หยุดครับ หยุดเมื่อไร ตังหมดเมื่อนั้นครับ โอเคครับผมแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ